เออ <laughs> กอแลครับเป็นเรือที่เป็นแบบเอกลักษณ์คนปัตตานี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกล้องเพิ่งมา
ใช่เนี่ยแล้วเป็นเรือที่พิเศษกว่าเรือทั่วไปก็คือมันมีลวดลายที่เป็นลายแบบลายมาลายู ใช่เขาเรียกเรือกอและ
ต้องโบกไหมครับเนี่ย
ต้องต้องโบกครับ ไม่โบกเดี๋ยวเขาจะไม่มา
อ๋อคันนี้เหรอครับคันนี้
ต้องโบกอันนี้เลย อันนี้เลย คันนี้
อุ้ย
ว้า
สวยเนอะ
นี่ราคาเท่ากับเรือนั้นเลยครับ
อะไรอ่ะ
เรืออะไรวะ เรือยอชต์เรือยอชต์เออเรือยอชต์เรือยอชต์โอเค เดี๋ยวลงมาเลยครับลูกมานี่มา โอเคโอเคมากระโดดมา ได้ไหม
อยากนั่งข้างข้างเสีย
โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มึงมันมันนั่งฝั่งที่กูนั่ง
เขาบอกว่าปัตตานีเป็นทะเลน้ำตื้นมีไม่จมไม่จม
อ๋อไม่จม
ไม่จม
เรือซิ่งเรือซิ่ง
ตอนตอนนี้เรากำลังพาพี่คิวเทนะครับไปดู sunset นี่
อ่าใช่ครับ
นะครับไปดูกันเป็นไงบ้างพี่ feeling นั่งรถไอ้นั่งรถว่ะนั่งเรือ
นั่งเรือเหรอครับ
นั่งเรือกอแลดีไหมครับเคยนั่งไหม ลำนี้เรือที่เป็นเรือกอแลอย่างนี้
ลายนี้ไม่เคยนั่งนะแต่แต่ชอบลายครับสวยดี
อ่า ชอบลายอย่างเดียว
ลาย
เรือไม่ชอบเลย
เรือชอบชอบ โอ้ย
โอเคเลยครับ
มันมันเหมาะกับอ่าครอบครัวมาเที่ยว
เนาะ
ใช่ใช่
อ่าแบบมันอีก feel นึงครับเหมือนถ้าเราเคยนั่งเราอาจจะเคยเห็นแบบเรือที่แบบเขาเรียกว่าเป็นเรือเรือยอชต์เรืออะไรอย่างนี้เนาะเวลาแบบนั่งไปกินอาหารริมแม่น้ำมีแบบมี
อ่า เอ๊ะ
เอฟ ซี เยอะมาก
เรือผม
เรือผมด้วย
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้สุดยอดเลยเขาเรียกว่าเป็นบางบ้านเนี่ยเป็นบ้านแบบบ้านเก่า
กับ อ๋อบ้านเก่า
ที่ว่าติดริมแม่น้ำ
อ่า
ใช่เป็นบ้านเป็นบ้านที่แบบ เนี่ยเนี่ยคือด้วย culture คนปัตตานีครับเนี่ยจะมี
กับ
นกเขาเรียกนกกรง นกนกเขาใช่เขาจะเลี้ยงอย่างนี้ก็คือเป็น culture ของคนที่นี่ครับแล้วก็
โอ้เขามีนกในบ้านอ่า อ๋อ อ่า
เรือเขาจะจอดหลังหลังบ้านอย่างเงี้ยครับ
หลังบ้านอ่า
เพราะว่าอาชีพส่วนใหญ่ของคนที่นี่เนี่ยก็คือทำประมง
กับ ประมงอ่าครับผม
ทำอาชีพประมงเป็นหลัก
อ่าอ๋อ
นะครับเนี่ยก็จะมีกระชังปลาเห็นไหมครับ
ยา
เดี๋ยวเราจะไปดูป่าโกงกางกันในปัตตานีใช่ครับ
ป่ากงอ่า
อารมณ์เหมือนป่าเมซอนเวลาเข้าไป
จริงเหรอ
โอ้ยมันจะมันมันมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนอุโมงค์
โอ
อ่าอุโมงค์ป่าโกงกางครับสวยมาก
้ ยา
โอ้ ดูเรือดูอุ้ยดูสวยมากอ่ะ เหมือนเป็นภาพ landscape เลยอ่ะ
โห
โอ้
ด้านหลังสวยมาก
อันนี้
ว้า
อ่าว อ่าวปัตตานีอ๋อแฟนผมบอกว่าอันนี้อ่าวปัตตานีครับแสดงว่าอันนู้นไม่ใช่ อันนู้นอ่าวใคร อ่าว อ่าวไทยเป็นอ่าวไทย
ปลาเข้าเรือเหรอ เฮ้ย
ปลากระโดดเข้าเรือ
เย็นเหรอ
มื้อเย็นมื้อเย็น
อุ้ย
มันยังไม่ตายพี่ อันนี้เรากำลังจะเข้าอุโมงค์ป่าโกงกางแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเข้าไปแล้วนี่จะไม่มีสัญญาณแล้วนะเวลาเข้าไปข้างในนี้
โอ้กินข้าวในป่าเหรอครับ
ใช่ครับเข้าในป่าเลย feel แบบอเมซอนเลยนะเวลาเข้าไปแบบนั้นเลยเหมือนในหนังอะ
อุ้ยแต่ รู้สึกเย็น
อ่าใช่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 มันจะอีก
นิดหนึ่ง
feeling หนึ่งละ ดู
กินอ่ะ อันนี้เหมือนเหมือน
อ่าอันนี้ signature นะครับ
น้ำบูดูป่ะ
อ่าน้ำบูดู
ใช่ใช่
อ๋อเคยกินแล้วเคยกินแล้วน้ำบูดู
อ่า แต่มันออกสีเขียวๆนะ
แกงเขียวหวาน
คำว่ากินนี้พูดว่ามาแก่มาแก่
มาแกมาแก
มาแก่ข้าวนี่นาซิก็คือมาแก่นาซิ
อ่ามามามาเกนาสิ
อ่า ใช่มาแก่นาซิ
อุ้ย เหมือนปลา
อ่าเป็นปลาครับเป็นปลากับกับกับผักอะไรผักกูดไหม ผักกูดเนื้อปลา
อ๋อยำผักกูด
ใช่ครับลุยเลย
โอ้ยชาน้ำเย็น
โอ้ย นี่ นี่นะครับไข่เจียวนะครับ
ไอโม
อือหือ
กูมาไอโมโมโมแม่งหมดความศรัทธา
อือหือมันมาก หมายถึงไข่เจียวน้ำมันไม่ไม่ใช่อร่อยมากอร่อยมาก
สดชื่นนะครับ
อุ้ยอร่อยมาก
อร่อยครับ อันนี้ชาอะไรครับ
ชาดำเย็น
ชาดำเย็นนี่ชาดำเย็นนะครับ
อืม
ชื่อมาครบแล้วแม่
โหสุดยอดเลยครับชาดำเย็น
หอมมากเลยอะ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หมักหมักหน่อยนะครับ
หมักๆหน่อยอืมใช่ใช่ใช่
เหมือนเหมือน balsamic sauce อันนี้
อืมโอ้ยขอบคุณครับ
แกงเหลืองครับแกงเหลือง โอ้นี่เขาวางอวนเหมือนนี้ เขาวางอวนอ่ะ เป็นปลาอะไรนะครับ โอ้อ๋อวางอวนปลากระบอก เอาเอาเอาพี่ลงผมลงอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
พูดแล้วนะ
เออ
เราถอนไมค์ก่อนเนี่ย ถอนไมค์ก่อน
ตายแล้วเหี้ย
จิโก้ผมก็
เออ
ผมไม่
ไม่ค่อยโดดน้ำเนี่ย
ไม่ผมไม่เคยโดดน้ำเลย
โอ้ยโดนกับพี่คิวเทเข้าไป
เออ โอ้แม่ง
พี่เอาเอาจริงใช่ไหม
ตายแล้ว
พี่หนงลงทำไมอ่ะพี่หนง
อันตรายไหม
ไม่อันตรายไม่พี่นำก่อนดิพี่พี่อ่ะพี่เป็นไกด์พี่ต้องนำก่อนพี่ต้องนำก่อนพี่ต้องนำก่อน
เออ เราเดี๋ยวเราหงายหลังลงเลย
เหมือนนักประดาน้ำเหรอเหมือนนักประดาน้ำเหรอ
ลงแบบนักประดาน้ำอ่ะไปเร็ว เออไปไหนๆมาแล้ว
ผมไม่เบี้ยวหรอกไม่เบี้ยว
ไปแล้วโอ้ตายเลยหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ ไม่น่าลงเลย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยสุลต่าน ไม่ไม่ถอดนาฬิกาเธอตายแล้ว
ไปหมดเลยโรลงเรือเลย
ไม่ ตอนตอนแรกเข้าใจว่ามันลึกนะ
เรือลอยได้ไงเนี่ย
อุตส่าห์ลุ้นอยู่ตั้งนาน
เอาจริงมันน้องน้องยังยืนได้อะตัวเล็ก
ได้ได้ได้คอนเทนต์ละได้คอนเทนต์ละ
ไปงั้นกลับแล้วนะ
นี่ครั้งแรกเอ้ย พี่พี่ไปเลยพี่พี่ไปเลยเก็บภาพไม่เห็นไอ้ตากล้องลงไปด้วยพี่ก่อน
ไปเลย
ยินดียินดียินดีมากไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยทำไมพื้นมันพุดดิ้งเลยตายแล้ว
พุดดิ้ง ทำไมเรือมันไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายครับ หอยยังไงนะ
มีไหมครับมีไหมฮะ
ทำไมอ่ะไม่ไหวเฮ้ยมันมันจมมันจมมีอะไรเต็มเลย
เจอแล้ว
ล้างล้าง โอเค
โอ้ย
ถือว่าถึงมาตอนนี้ครับ mission complete
อุ้ย เป้าขาด เป้าขาดเลย
เดี๋ยวหายแล้ว
ไม่หาจริง
เอาพี่โอ้ยขาหนักจริงดูดิ
โอเคครับ เป็นไงมั่งพี่คิวเทล่องเรือวันนี้ เปียกหมดเลย
ไม่ใช่แค่เปียกครับเป้าแตกแล้วนี่
เปียกยัน
โอ้บอกเลยเนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อยถึงนี่เลยนะ
เออโชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหม
เอาโชว์โชว์ได้แค่
เออ
แค่นี้ โอ้ยตายแล้ว
เออ ขาดเลยนะโคตรเท่เลยโคตรเท่เลยนะโอ้โหของแท้เป็นไงมั่งแบบมาแบบ
ของแท้
กินอาหารแบบบนเรือก็แล้ว
ผมชอบตอนโดดน้ำกับพี่สุดเลย
<laughs> โอ้โห นี่ครั้งแรกในชีวิตผมนะ โดดน้ำกับพี่คิวเทเนี่ย แล้วปกติก็ไม่คิดจะโดดด้วย
โอ้ผมก็ ผมก็ครั้งแรกพี่
นะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
อาหารอร่อยไหมอาหารอร่อย
อาหารอร่อยมากเนี่ยผมผมไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้แบบแป๊บเดียวแบบหมดจานเลยนะผมกินแบบ
อาหารอร่อยมาก อ่า ทีเด็ดเลยคือชาอะไรนะ
ชาชาไทยชาชาดำเย็น
ชาอ่าชาดำเย็น ชาดำเย็น อร่อยมาก
ชาดำเย็นไม่เหมือนที่อื่น
อ่า
ใช่มีความไม่รู้ว่าเป็นสไตล์ที่นี่เหรอหรือว่า
ใช่ใช่สไตล์ที่นี่เลยสไตล์ที่นี่เลย
โอ้ มีความแบบ พรีเมียมหน่อยนะมีความมีความชามากขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเป็นความชา
อ่าใช่ใช่อร่อยอร่อยดี
สไตล์ชาใต้บ้านเราเลยครับสไตล์ความเป็นสไตล์แบบปัตตานี
อ่า ชอบมากชอบมากเลยกินไปสองแก้วมั้ง
กินไปสองแก้วเลย
เออใช่ใช่ใช่อร่อย
โหสุดยอดมากเลยพี่ธรรมชาติบ้านเราดีเนาะ ปัตตานีเนาะบ้านดีเนาะเออปัตตานี
ดีดีมากครับผมจริงๆเมื่อกี้พอเข้าไปก็เงียบสงบอืม
อ่า
สบายกินข้าวอร่อย
โอเค โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
เออจบด้วยการโดดลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้สดชื่น
ฝากเชิญชวนหน่อยครับ ฝากเชิญชวนหน่อย
ชวนชวนโดดน้ำอ่ะพี่
ใช่
<laughs> เชิญชวนครับผมจริงๆก็อ่าที่นี่เป็นที่ไหนเรียกว่าอะไรนะพี่
บลาโหมบลาโหม
ปลาบาลาโฮมนะ
ใช่บลาโหม
บาลาโฮมก็อยู่ถัดมาจากอ่า
ตัวเมืองปัตตานีหน่อย
ตรงปัตตานีนิดหน่อยนะทุกคนก็จะมีแบบ อ่าให้มาเราเราเหมาก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่หรือว่ามาเป็นรายคนก็ได้
มาเป็นรายคนก็ได้สวยดีนะสบายนะทุกคน
มาล่องเรือกินอาหารดูธรรมชาติ
อ่าใช่ใช่ใช่ข้อดีคือเรือน้อยเรือน้อย
ของ
เราจะไม่มีเราจะไม่
<laughs> ใช่
ไม่เจอฝูงเรือใช่ใช่ในความแบบสบายสบายครับผม
อ่า โอเคก็ได้ดูธรรมชาติ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับพี่ยูเท พี่ยูเทน่ารักมากๆเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวขอบคุณพี่ที่โดด
ยินดียินดีมากครับ
โดดน้ำกับผมเนี่ยนี่คือแบบ ที่สุดแล้วอะพี่
โอ้โหไม่ขนาดนั้น
ที่แบบ โอ้จริงๆจริงๆแบบยอมโดดแบบ
โอเคโอเคยินดี ยินดีมากครับ ยินดีมาก
เนี่ยดู
เปียกหมดเลย โอเคครับผม
เยี่ยมเลยใช่